JB เผยความรู้สึกแรกเมื่อมาร์คกลับ LA มาร์คเผยอนาคต GOT7 สวัสดีทุกคนค่ะที่ผ่านมาในวันที่ 31 มกราคมหนุ่มมาร์คได้บินลัดฟ้ากลับไปหาครอบครัวที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา หลังจากที่ได้หนุ่มวง GOT7 ไม่ต่อสัญญากับทางอดีตต้นสังกัด และเหล่าสมาชิกต่างก็หาประสบการณ์ และลุยงานเดี่ยวกันอย่างเต็มที่ก่อนหน้าที่หนุ่มมาร์คจะกลับ LA นะคะ JB Leader ได้อัพรูปทั้ง IG และ Twitter ว่า แล้วเจอกันใหม่นะครับพี่ และทาง IG ส่วนตัวนะคะกับอีโมจิโซ่คล้องกัน ซึ่งอาจจะหมายถึงว่าเป็นโซ่ที่คล้องกันผูกมัดไม่ได้จากไปไหน ในรูปก็จะมี JB แจ็คสัน มาร์ค และยุคยอม ทางด้านของหนุ่มจินยองก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะว่า ตัวเขาเองไม่ว่างเพราะติดงาน ขอโทษนะครับพี่ ผมติดงานนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ JB นะคะก็ได้เผยความรู้สึกแรกเมื่อมาร์คกลับ LA ล่าสุดค่ะเขาก็ได้มาไลฟ์สดบน IG ส่วนตัว เขาก็ได้เผยว่าเขารู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นมาร์คเดินทางออกจากเกาหลี JB ได้เล่าว่าเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามาร์คจะกลับไป เมื่อมาร์คกลับไปผมไม่อยากจะเชื่อเลย ผมคิดว่ามันจริงหรอ JB ก็สรุปนะคะโดยก็ระบุว่ามันรู้สึกแปลกๆที่เห็นมาร์คกลับไป แล้วก็ได้บอกว่ามันแปลกมาก ผมคิดนั่นคือสิ่งที่รู้สึกเมื่อมันเกิดขึ้นทางด้านของหนุ่มมาร์คเองค่ะ เมื่อถึง LA เขาก็ได้เผยความรู้สึกแรก และเกี่ยวกับแผนการของเขากับ GOT7 มาร์คได้มาไลฟ์สดผ่าน IG ส่วนตัว ระหว่างการถ่ายทอดสดมาร์คก็ได้ถูกถามว่าเขาจะได้เจอกับสมาชิกอีกครั้งเมื่อไหร่ และเขาบอกว่าเขาจะกลับไปยังเกาหลีในอนาคตเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ เช่น วันหยุดพักผ่อน หรืออาจจะกลับไปยังเกาหลีเพื่อพักผ่อนและทำอะไรต่อไป มาร์คยังได้ระบุว่าสมาชิกวง GOT7 ได้พูดคุยกันมานานหลายเดือนเกี่ยวกับการที่พวกเขาจะดำเนินต่อไปในฐานะกลุ่ม เขายังได้แจ้งให้กับอากาเซ่ทราบด้วยว่า GOT7 จะปล่อยเพลงใหม่ในอนาคต ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับวิธีที่จะดำเนินต่อไปกับวง GOT7 แต่เรารู้แค่ว่าพวกเรากำลังจะปล่อยเพลงใหม่สำหรับพวกคุณ เราแค่พยายามหาวิธีที่ดีที่สุดเพื่อเป็นไปได้มาร์กนะคะยังได้ถูกถามต่อว่าเขาจะปล่อยโซโล่หรือยังคงอยู่กับ GOT7 และมาร์กก็บอกว่าผมยังอยู่กับ GOT7 ผมยังอยู่กับ GOT7 ตามด้วยหัวเราะเราอยู่ด้วยกันนะ JB เองค่ะก็ได้เปิดช่อง YouTube เป็นที่เรียบร้อยภายใต้ในชื่อแจบอมลิม ในส่วนของหนุ่มแจ็คสันเองค่ะก็ได้ปล่อยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่า Alone ทางช่อง YouTube ของทีมหวังโดยหนุ่มแจ็คสันเองก็ได้ใช้เพลงนี้เป็นข้อความสร้างแรงบันดาลใจกับการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของเขาผ่านเพลงนี้ ซึ่งเพลงนี้ก็เขียนเนื้อเพลงและแต่งโดยตัวเขาเองสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังกันก็สามารถไปฟังกันได้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแจ็คสันด้วยนะคะ ด้านหนุ่มแบมแบมเองก็ได้มาอัพทวิตเตอร์อยู่บ่อยครั้งทำให้อากาเซ่หายคิดถึงกันได้แน่นอน ล่าสุดค่ะยองแจได้มาอัพ IG Story จินยองและยุคยอมเองสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดบนอินสตาแกรมส่วนตัวยังไม่มีความเคลื่อนไหวนั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะ ทางช่อง YouTube ของ marktuan เตรียมอัพคลิปใหม่สำหรับช่องแล้ว คาดว่าน่าจะเป็นคลิปการเดินทางระหว่างเกาหลีใต้ไปยัง LA เริ่มฉายในวันที่ 6 กุมภาพันธ์เวลา 10 นาฬิกาอย่าพลาดชมนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ